กรุงเทพประกาศตัวเป็นเมือง luxury ระดับโลก สามโรงแรมไทยบุกอันดับ สิบ ท็อปโลก วงการท่องเที่ยวโรงแรมทั่วโลกตื่นเต้นกับการประกาศผลรางวัล The World's ห้าสิบ Best Hotel สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นในกรุงลอนดอนเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลนี้ไม่ใช่แค่การยกย่องแต่เป็นมาตรฐานใหม่ที่ทุกคนในวงการต้องจับตาและนี่คือสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับไทย กรุงเทพประกาศตัวเป็นเมือง luxury ระดับโลกเมื่อโรงแรมไทยสามแห่งบุกเข้าอันดับ สิบ ท็อปโลกแต่นี่คือส่วนที่น่าทึ่งโรงแรมเอเชียครองสามอันดับแรกทั้งหมดและนี่คือส่วนที่คนใหญ่ที่สุดคงพลาดโรงแรมไทยไม่ได้แค่ติดอันดับแต่ยังครองอันดับสองแล พสามของโลกอีกด้วย อันดับ สิบ โรงแรมที่ดีที่สุดในโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Rosewood ฮ่องกง ฮ่องกง ล้มแชมป์ Capella Bangkok จากกรุงเทพที่ครองตำแหน่งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Four Seasons Bangkok at Chao Phraya River กรุงเทพ ไทย โรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาดีไซน์ทันสมัยรวมถึงบริการระดับพรีเมียม Capella Bangkok กรุงเทพ ไทย แชมป์เก่าที่ยังคงความยอดเยี่ยมด้วยบรรยากาศสงบเรียบและบริการส่วนตัวที่เหนือระดับ เพเซอร์และโคทะเลสาบโคโม อิตาลี โรงแรมบูติไคตั้งอยู่บนชายหาดทะเลสาบโคโมที่สวยงาม แรฟเฟิลสิงคโปร์ สิงคโปร์ โรงแรมคลาสสิกที่มีชื่อเสียงรวมถึงบริการของผู้ช่วยส่วนตัว บัตเลอร์ ที่เป็นเอกลักษณ์ Atlantis The Royal ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โรงแรมหรูริมทะเลด้วยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน Mandarin Oriental Bangkok กรุงเทพ ไทย โรงแรมตำนานที่คงความเป็นเลิศมาอย่างยาวนานรวมถึงบริการที่สะท้อนความเป็นอันดับต้นๆของโลก เชเบอร์ยูเคอร์แทโชโชลา เม็กซิโก โรงแรมสไตล์บูติกผสมผสานวัฒนธรรมมายาและความหรูหรา Four Seasons Firenze ฟลอเรนซ์ อิตาลี โรงแรมหรูใจกลางเมืองฟลอเรนซ์ด้วยสถาปัตยกรรมแบบรีเนแสนสวย เดอะอเพอร์เฮาส์ ฮ่องกง โรงแรมบูติกตั้งอยู่บนชั้นสูงมุมมองทิวทัศน์ที่งดงาม กรุงเทพผงาด สามโรงแรมไทยในท็อป สิบ การที่กรุงเทพมีโรงแรมสามแห่งในอันดับ สิบ ท็อปโลกสะท้อนให้เห็นว่าไทยไม่ได้เป็นแค่ปลายทางท่องเที่ยว แต่ยังเป็นเมือง luxury ที่ทั่วโลกยอมรับโรงแรมไทยทั้ง สาม แห่งคือ Four Seasons Bangkok at Chao Phraya River อันดับ สอง Capella Bangkok อันดับ สาม และ Mandarin Oriental Bangkok อันดับ เจ็ด ซึ่งแต่ละแห่งมีเอกลักษณ์และจุดเด่นที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดก็มีจุดเด่นรวมกันคือบริการระดับพรีเมียมดีไซน์ที่สวยงามและประสบการณ์การพักผ่อนที่ไม่มีที่ไหนเทียบ แต่นี่คือคำถามที่น่าสนใจการที่กรุงเทพมีโรงแรมระดับโลกมากมายจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวระดับ luxury มากขึ้นได้หรือไม่ และสิ่งที่สำคัญกว่าไทยควรทำอย่างไรเพื่อรักษามาตรฐานและความเป็นเลิศของโรงแรมเหล่านี้ในอนาคต ขอให้ทุกคนแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้